เอกชนได้มีการตื่นตัวและมีการปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่จะมาถึงอีก 3 ปีข้างหน้านี้ ทางด้านภาคเกษตรซึ่งมีความสำคัญกับระบบรากฐานเศรษฐกิจของไทยก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อให้ทัดเทียมและมีอัตราการเติบโตที่ต่อเนื่องในตลาดการค้าเสรีของ AEC แต่คนไทยกำลังย่ามใจว่าสินค้าเกษตรของเราสามารถต่อกรกับสินค้าเกษตรที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านได้ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้น
กระเทียมที่ตลาดโรงเกลือแห่งนี้ค่ะราคาโลละไม่ถึง 40 บาท คนไทยทั่วประเทศณขณะนี้กำลังประสบปัญหาภาวะสินค้าเกษตรแพงค่ะทั้งมะนาวทั้งกระเทียม สินค้าเกษตรนะคะกำลังได้รับผลกระทบจากภาวะพิษเศรษฐกิจซบเซาและการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนปี 2558 นี้นะคะประเทศไทยก็อาจจะต้องเสี่ยงกับการแข่งขันสินค้าเกษตรที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีราคาถูกกว่ามากค่ะ
สินค้าเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีราคาถูกกว่ามากและคุณภาพก็พอๆกับสินค้าของไทยคือ กระเทียมพริกแห้งหอมแดงและปลาน้ำจืดซึ่งส่วนใหญ่นำเข้ามาจากประเทศจีนและเข้ามาทางประเทศกัมพูชาหรือประเทศไทยอีกต่อหนึ่ง เพื่อนำมาขายที่ตลาดชายแดนเช่นตลาดโรงเกลือหรือตลาดชายแดนอื่นๆลูกค้าที่นิยมมาซื้อวัตถุดิบเหล่านี้คือลูกค้าชาวไทยบางก็ซื้อไปขายต่อบางก็ซื้อไปเพื่อประกอบอาหารในธุรกิจส่วนตัว
ขายนี่ขายให้แต่คนไทยซื้อ
เอาขายคนไทย
ก็คนไทยซื้อทุกคนเลย
แล้ว
ค่ะ
มีคนต่างชาติไหมพวกฝรั่งหัวทองทองอะไร
ไม่เคยซื้อ
ไม่เคยซื้อหรอ
ซื้อแต่คนไทยอย่างเดียว
เอาคนไทยซื้ออย่างเดียว
จ้ะก็ขายให้แต่คนไทยนี่แหละ
เขาซื้อเยอะไหมคะ
เขาซื้อประมาณคนไหนก็เดินนี่เขาอยากซื้อก็ได้500คนหนึ่งอ่ะ คนไหนก็มาหมด อะไรอย่างนี้แหละ
แสดงว่าปลาไทยสู้ปลาเขมรไม่ได้เนาะ
จ้ะนี่ปลาธรรมชาติไม่ใช่ปลาเลี้ยง คนไทยปลาเลี้ยงแต่นี่ไม่ใช่ปลาเลี้ยงปลาธรรมชาติ
คือจับขึ้นมาเลย
จับมาปลาทะเลสาบมันบอมันใหญ่ไง
ใช่
ใช่
อันนี้ปลาพันธุ์อะไรนะคะ
อันนี้ปลาน้ำโขง
เอาปลาน้ำโขงเลย
จ้ะ
ขอบคุณมาก
พวกโน้มีกระเทียมไทยขายอ่ะผมไม่กล้ารับมามันแพงเกินครับ ประกอบมันโล30 บาทแต่ตอนนี้มันโล70แล้วกระเทียมไทยอ่ะ
ที่อันนี้ขายดีกว่าเพราะมันถูกกว่าแค่นั้นเอง
อะไรครับ
อันนี้ขายดีกว่าเพราะว่า
ครับอันนี้มันขายได้เยอะกระเทียมไทยไม่มีใครซื้อเยอะหรอกซื้อได้2 โล 3 โลเองอันนี้ซื้อเป็นกระสอบก็มีซื้อเป็น3 โล 4 โลอย่างนั้นอ่ะกระเทียมไทยไม่เคยซื้อเยอะหรอก มันแพงครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายธีระวงศ์สมุทรเปิดเผยภายหลังเป็นประธานพิธีเปิดการสัมมนาเรื่องประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนกับภาคการเกษตรไทยที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์ว่า ในการเตรียมการรองรับการเกิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ที่จะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ในปี 2558 นั้น กระทรวงเกษตรเห็นว่าควรมีมาตรการเชิงรับและเชิงรุก โดยมาตรการเชิงรับได้แก่ การตั้งเงื่อนไขการนำเข้า เช่นการกำหนดช่วงเวลานำเข้า การกำหนดด่านนำเข้า การกำหนดมาตรการสุขอนามัยและสุขอนามัยพืช รวมทั้งเข้มงวดการลักลอบการนำเข้า ทั้งนี้ต้องระมัดระวังไม่ให้ขัดกับข้อตกลงด้วย และกรณีถ้ามีการลักลอบการนำเข้า ก็จะต้องมีมาตรการทางกฎหมายอย่างจริงจัง หรือทางออกสุดท้ายก็คือ ถ้าคิดว่าสินค้าใดเราสู้ไม่ได้แน่นอน ก็จะแนะนำส่งเสริมให้เกษตรกรไปทำอย่างอื่นทดแทน ขณะที่มาตรการเชิงรุกเช่น การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตหรือลดต้นทุนการผลิต การพัฒนาคุณภาพสินค้า และการสร้างภาพลักษณ์สินค้าเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน รวมทั้งการย้ายฐานการผลิตไปลงทุนในประเทศอาเซียน ที่มีต้นทุนที่ถูกกว่า เพื่อนำเข้ามาใช้เป็นวัตถุดิบที่ขาดแคลนในประเทศ เช่นอาหารสัตว์ หรือส่งไปจำหน่ายในประเทศที่ 3 เป็นต้น ทีมข่าว AEC Today รายงาน